ตอไม้ต้นมะยมข้างบ้านนะคะ เขาฟันทิ้งนานแล้ว เป็นปีแล้วค่ะ เขาก็ยายเขาแก่แล้ว ลากไปทิ้งไม่ไหวนะคะ เราก็เลยเอามาใช้ประโยชน์นิดนึงนะคะ เอามา
ประดับสวน
เอามาประดับนิดนึง ให้มันร่มรื่นในบ้านนะคะ เดี๋ยวดูว่าจะทำยังไงต่อไป ตอนนี้นางไปซื้อต้นไม้มาเพิ่มนะคะ เดี๋ยวดูว่าจะทำอะไร อันนี้เฟิร์นสบายนางนะคะ
ไม่ใช่
อ้าวไม่ใช่เฟิร์นอะไร
เฟิร์นหินอ่อน
เฟิร์นหินอ่อน
สบายนางข้างหลัง
โอเค อันนี้เฟิร์นหินอ่อนนะคะ เอามาตกแต่งนะคะ ให้บ้านมันร่มรื่น อ้าว อยู่ตรงนี้จะโดนแดดเหรอ
เฟิร์นมันอยู่ในร่ม
อ๋อ เป็นอันที่อยู่ในร่ม
อืม
ชอบน้ำเยอะๆหรือเปล่าแบบเนี้ย
ใช่
เฟิร์นหินอ่อน
เฟิร์นหินอ่อนมันจะมีลาย
แล้วจะเป็นลายเหมือน
อืม
หินอ่อนอยู่ที่ใบ ฟึบฟึบฟึบ อันนี้เฟิร์นหินอ่อน อ่า อันนี้พันไปกับต้นไม้เรียบร้อยนะคะ เป็นต้นพลูฉลุ ตึ๊ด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 
ถ้าแบ่งมาห้อยตรงนี้มันจะเป็นยังไง
ของใหม่มาของเก่าไม่สนใจนะครับ อันนี้เจาะลวด อันนี้เอาลวดพันนะ อันนี้ตอกตะปูยึดกระถาง
อ๋อโอเค
ที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอไม้ ตอมะยมนะคะ เขาทิ้งแล้ว ก็เอามาประดับตกแต่งบ้าน แล้วก็นี่นะคะ ฟืบ เรียบร้อยนะคะ ทำให้บ้านมันร่มรื่นขึ้นมัน น้ำตกวันนี้ไม่ได้เปิดน้ำตกนะคะ จบแล้วต่อไม้ เสร็จเรียบร้อย แทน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  อ้าว เสร็จแล้วนะคะ ต้นนี้ เสียค่าใช้จ่ายอะไรไปบ้าง ไหนเล่าดิ เล่าดิ
สำหรับต้นนี้นะครับ แทบจะไม่เสียค่าใช้จ่ายอะไรเลยนะครับ ได้แค่สองต้นนี้เท่านั้น ต้นละหนึ่งร้อย อ่า ส่วนต้นนี้ นะครับปูงาช้างสับปะรดสีก็มีอยู่แล้วนะครับปูฉลุมีอยู่แล้ว ส่วนหินนี่ก็หินตู้ปลานะครับ เหลือใช้เราก็มากองกอง
เสียงดังจัง
ให้มันดู เอ่อดูมีมิติขึ้นมานิดนึงนะครับ แค่นั้นเองนะครับ
อันนี้ต้นอะไรเนี่ย เนี่ย
ตอนนี้เป็นต้น
เนี่ยเนี่ยต้นอะไร เขียวๆเนี่ยที่ซื้อมาเนี่ย
อ๋อต้นนี้เขาเรียกว่าต้นเฟิร์น ต้นเฟิร์นหินอ่อนนะครับ สังเกตที่ลายของใบเขาจะมีลายเหมือนหินอ่อนนะครับ
เฟิร์นหินอ่อนหนึ่งร้อยบาท
กระถางละหนึ่งร้อย
อ่า อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ อันนี้กระถางเดียวเหรอพุ่มใหญ่ๆเนี่ย
กระถางเดียว
กระถางเดียว หนึ่งร้อยบาทนะคะ เราก็มาประดับบนตอ เอาลวดพันกระถาง จะได้รดน้ำได้ แล้วนี่อะไร
อ่า ต้นนั้นน่าจะเป็นสับปะรดนะ สับปะรดสี
สับปะรดสีไม่เสียตังค์เอามาจากบ้านพ่อนะคะ ขอพ่อมานะคะ จบ รีวิว การทำ ตอต้นไม้ประดับ แวบแวบ
เจอกันในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ